ปกติลูกไม่ชอบกินมื้อเช้าเลยค่ะ คุณแม่อย่างเราก็กังวลกลัวลูกจะได้รับสารอาหารและโปรตีนไม่เพียงพอ จนได้มาเจอตัวช่วยดีๆ อย่างเวย์โปรตีนโปรพลัสและมิน ที่เป็นอาหารเช้าชั้นเลิศที่มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบแปด กรัม และวิตามินถึง ยี่สิบสี่ ชนิด ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ถึง สาม เท่า โปรตีนที่ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อและช่วยซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอ และยังเพิ่มความสูง มีโปรไบโอติก พรีไบโอติก และเบต้ากลูแคนจากยีสต์อีกด้วย ไม่มีน้ำตาล ไม่มีกลูเตน ได้รับเอกสารรองรับจาก สาม สถาบันชั้นนำที่เชื่อถือได้ ส่วนวิธีทานก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่ใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็น สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทโปรพลัสรสดับเบิลช็อกโกแลต หนึ่งซอง ผสมรวมกับมิน เป็นอาหารเสริมรูปแบบเจลเป็นมื้ออาหารชั้นเลิศจบครบในแก้วเดียว สะดวกและอร่อยทานง่ายมากๆเลยค่ะ แม่ๆบ้านไหนกำลังหาตัวช่วยให้ลูกแนะนำเลยค่ะ โปรพลัสและมิน วิตามินรวม
อร่อยมากเลยค่ะ